สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้จะเป็นเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทสำหรับเรื่องเคมีอินทรีย์นะคะ ก็อย่างที่พวกเรารู้กันว่า สสวท เป็นคนออกข้อสอบเนาะ ดังนั้นแบบฝึกหัดท้ายบทของ สสวท เนี่ยก็คือถ้าทำได้ก็จะดีนะ มันก็จะเป็น มันก็จะเป็นแนวที่จะเราก็จะได้รู้ว่าโอเคเขาอยากให้เรารู้อะไร เราเรียนจบบทนี้เราต้องรู้อะไรนะคะ เริ่มเลยข้อหนึ่งค่ะ ข้อหนึ่งให้วงกลมล้อมรอบหมู่ฟังก์ชันยกเว้นฟังก์ชันระหว่างคาร์บอนพันธะเดี่ยวกับคาร์บอนนะคะ พร้อมทั้งระบุหมู่ฟังก์ชันและจำนวนของหมู่ฟังก์ชันนะคะ โดยโมเลกุลตัวนี้นะคะ เตตราไซคลิน ซึ่งเป็นยาปฏิชีวนะที่ใช้ระงับการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ให้โครงสร้างมานะคะ ก็จะมีอะไรบ้างอ่ะตัวแรก ตัวแรกครูวงอันนี้ดีกว่า โอ เอช ดีกว่าเห็นเยอะดี หนึ่ง สอง สาม สี่ หมดยัง ห้า นะคะ แสดงว่าก็จะมีหมู่ฟังก์ชัน โอ เอช ทั้งหมด ห้า หมู่ อ่ะ ใครวงก่อนก่อนครูได้ทำได้ทำเลยนะ ต่อไปพันธะคู่ พันธะคู่ครูเจอตรงนี้ หนึ่ง สอง ตรงนี้คือคาร์บอนพันธะคู่นะคะ ก็จะเป็นสองหมู่ บางคนบอกว่า อ้าว ครูทำไมไม่นับตรงนี้ อันนี้ไม่ใช่พันธะคู่แล้ว มันเป็นพันธะคู่อยู่ในวงหกเหลี่ยมที่เป็นพันธะเดี่ยวสลับพันธะคู่เรียกว่าวงอะโรมาติก พันธะคู่ที่อยู่กับอะตอมอื่นที่ไม่ใช่คาร์บอนก็จะเป็นอีกหมู่ฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ต่อไป ต่อไป นี่ไง อ่ะ วงให้เลยก็ได้ เนี่ย อะโรมาติก หนึ่งหมู่ โอเคไหม แยกกันนะคะ อะโรมาติก หนึ่งหมู่ ต่อไป เดี๋ยวก่อนนะเปลี่ยนสีก่อน โอ เอช ไปแล้ว N อ่ะ N มีตรงนี้นะคะ N ก็จะมีหนึ่งหมู่ N ตรงนี้เป็นเอมีนนะคะ หนึ่งหมู่ อ้าว ข้างล่างไม่ ไม่รวมเหรอครู ข้างล่างคนละตัวกัน ข้างล่างก็จะเป็น A ไม ใช่ไหม ก็จะเป็น N ที่ต่อกับ C double bond O นะคะ ตรงนี้เป็น A ไม ก็จะเป็น C double bond N H H ตรงนี้หนึ่งหมู่ มองเห็นไหมอ่าบางคนเห็น อ้าว C double bond O ทำไมตรงนี้ไม่รวม ตรงนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ อีกหมู่ฟังก์ชันหนึ่งนะก็จะเป็นตรงนี้ C double bond O C double bond O นะคะ โอเค นะสำหรับข้อหนึ่งนะ ต่อไปข้อสอง ข้อสองเนี่ยเขียนตรงนี้ไม่พอครูแยกไปเขียนตรงนี้ข้อสองให้เขียนไอโซเมอร์โครงสร้างที่เป็นไปได้ทั้งหมดของตัวนี้นะคะ ซี สาม เอช หก โอ ถ้าเป็นไอโซเมอร์ปกติอะเป็นไอโซเมอร์ปกตินักเรียนเขียนได้แล้วน่าจะเขียนถนัดไอโซเมอร์ปกติคืออะไร คือไฮโดรคาร์บอนธรรมดา ซี เอช ธรรมดาเนาะ แต่ว่าพอมันมี O เข้ามาด้วยเนี่ย เราอะต้องนึกว่ามันมีหมู่ฟังก์ชันอะไรบ้างที่เป็นแบบนี้ ทีนี้ วิธีสังเกตของครูนะคะก็คือตอนแรกดูก่อนว่าจำนวนคาร์บอนกับจำนวนไฮโดรเจนนะมันเป็นยังไงกรณีนี้เนี่ยมันคือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น เนาะ ซี สาม เอช หก แสดงว่ามันจะต้องเป็นพันธะคู่หรือมันอาจจะต้องเป็นวงปิดอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเป็นพันธะคู่หรืออาจจะเป็นวงปิดโอเคไหมอันนี้ทดไว้ในใจก่อนแล้วตัวที่มี O อ่ะมีหมู่ฟังก์ชัน O ตัวเดียวอ่ะมีหมู่ฟังก์ชันอะไรบ้างก็จะมี มีอะไรบ้างมีแอลดีไฮด์ใช่ไหมมีคีโตนใช่ไหมมีแอลกอฮอล์ มีอีเทอร์ มีไหม ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆดูกันไปตอนแรกเนี่ยก็จะขอดูเป็นแบบพันธะคู่ที่เป็น วงเปิดไปก่อนนะคะพันธะคู่ที่เป็นวงเปิดอ่ะครูขอเขียนตัวแรกก็จะเป็นแอลดีไฮด์ก่อนละกันทีนี้พอเวลามันเป็นวงเปิดอ่ะเราก็ดูก่อนว่าพันธะคู่ของเขาอ่ะไอ้ที่ครูบอกพันธะคู่ตรงเนี้ยมันจะอยู่ระหว่างคาร์บอนก็ได้หรือมันจะเป็นพันธะคู่ที่ไปเป็นพันธะคู่ double bond ของอะตอมของธาตุอื่นก็ได้เหมือนกันนะกรณีนี้ครูก็จะได้เป็น ซี เอช สาม ซี เอช สอง ซี โอ เอช อันนี้คือแอลดีไฮด์นี่ไงพันธะคู่หนึ่งพันธะนะคะคาร์บอนสามตัวลองนับไฮโดรเจนก็ได้ก็จะได้ครบ นะคะอ่ะหนึ่งตัว ต่อไป อันนี้เป็นแอลดีไฮด์ถ้าเราขยับ O มาอยู่ตรงกลางมันก็จะกลายเป็น มันก็จะกลายเป็นอะไรมันก็จะกลายเป็น คีโตนถูกไหมนะคะก็จะขยับมา ก็จะเป็น ซี เอช สาม C double bond O ซี เอช สาม มีพันธะคู่อยู่ตรงนี้ นะคะ ต่อไปอ่ะต่อไปแอลกอฮอล์บ้างแอลกอฮอล์หน้าตาแบบไหนได้บ้าง อันนี้เป็นอันนี้เป็นอ่ะแอลกอฮอล์ก่อนก็ได้ค่ะจริงๆแล้วแต่นะนักเรียนจะเขียนอะไรออกก่อนก็ได้แต่ว่าพอในในหนึ่งหมู่ฟังก์ชันอ่ะพยายามพยายามเขาเรียกว่าพยายามเขียนให้ครบทุกตำแหน่ง นะคะอย่างตัวต่อไปครูจะเขียนแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ก็จะเป็น ซี เอช สอง อันนี้ครูต้องใส่พันธะคู่เลย เพราะอะไรเพราะว่าหมู่ฟังก์ชันของแอลกอฮอล์อ่ะ C เอ้ย O กับ H อ่ะตรงนี้มันเป็นพันธะเดี่ยวแต่ตรงนี้มันเป็น ซี สาม เอช หก ครูก็เลยให้พันธะคู่อยู่ตรงนี้ นะคะดังนั้นตำแหน่งต่อไปตัวต่อไปครูก็จะขยับพันธะคู่มาอยู่ในตำแหน่งตัวที่สองนะคะก็จะได้เป็น ซี เอช สาม ซี เอช พันธะคู่ ซี เอช โอ เอช ใครไม่ถนัดเขียนแบบนี้เขียนโครงสร้างแบบเส้นก็ได้นะ โอเค ต่อไปอ่ะแอลกอฮอล์ตัดไปเป็นกิ่งได้ไหม แอลกอฮอล์ตัดไปเป็นกิ่งได้ก็จะเป็น ซี เอช สอง C อันนี้เป็น ซี เอช สาม ยังต้องมีพันธะคู่อยู่อ่ะแอลกอฮอล์ตัดไปเป็นกิ่งแบบนี้ อ่ะ อยู่ตรงอื่นได้อีกไหม ไม่ได้เนาะ เพราะถ้าขยับมาตรงนี้ ขยับมาตรงนี้มันก็คือตัวริม มันก็จะซ้ำ ทีนี้แอลกอฮอล์หมดละ ต่อไปอีเทอร์ อีเทอร์คือ O เป็นพันธะเดี่ยวอยู่ตรงกลางเนาะ ก็จะเป็น ซี เอช สอง ซี เอช โอ ซี เอช สาม ครูแยกดีกว่า อีเทอร์อยู่ตรงนี้ ถามว่า O มันอยู่ตำแหน่งอื่นได้ไหม O อยู่ตำแหน่งอื่นไม่ได้แล้ว เพราะว่าถ้า O มาอยู่ตรงนี้มันก็แค่ขยับพันธะคู่มันก็ต้องสลับมาอยู่ตรงนี้มันก็แค่สลับกันเฉยๆนะคะ ดังนั้นกรณีที่เป็นโซ่เปิดพันธะคู่อะครบนะคะ ต่อไปกรณีโซ่ปิดบ้าง โซ่ปิด อ่า ถ้าสมมุติว่าเริ่มต้นที่ เป็นสี่เหลี่ยมโดย O เนี่ย คือคาร์บอนมันมีสามตัวเนาะ แต่ O อ่ะมันสามารถอยู่ในวงได้ ออกซิเจนอ่ะเขาสามารถอยู่ในวงได้ ดังนั้นก็จะเขียนเป็นแบบนี้ได้ O H สอง C C H สอง นี่ ได้หนึ่งตัว อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คืออีเทอร์เนาะ แต่ว่าเป็นอีเทอร์แบบปิดวง ต่อไปถ้าให้แค่คาร์บอนรวมกันเป็นสามเหลี่ยม ก็จะเป็น ซี เอช สอง เอช สอง ซี อันนี้ก็จะเป็น เอช สอง ซี อันนี้ก็จะเป็น ซี เอช แล้วก็เอา โอ เอช ตรงนี้มาต่อ โอ เอช จะขยับได้ไหม โอ เอช ไม่ว่าจะขยับไปไหน มันก็คือตัวเดียวกัน ดังนั้นอีกอย่างหนึ่งที่ทำได้ก็คือเอา O อ่ะเข้าไปในสามเหลี่ยม แล้วก็เอา C อ่ะออกมาเป็นกิ่ง นะคะ ตรงนี้นักเรียนต้องฝึกเขียนบ่อยๆ บางคนแบบโอ้โหครูจะไปรู้ได้ไง ครูก็ไม่รู้หรอก ก็หาไปเรื่อยๆ ก็ลองทำไปเรื่อยๆนะคะ ลองนึกดีๆว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีหมู่ฟังก์ชันแบบไหนได้บ้าง นะคะ ซี เอช สาม น่าจะครบละ นะ โอเคไหม แอลดีไฮด์ เดี๋ยวก่อนนะ แอลดีไฮด์ คีโตน แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์รวมตัวนี้ด้วย อีเทอร์ วงปิด อีเทอร์ แอลกอฮอล์ อันนี้ก็อีเทอร์นะ สามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยม นะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์ นะ ประมาณนี้นะคะสำหรับไอโซเมอร์ของ ซี สาม เอช หก โอ ต่อไปข้อสาม เหตุใดเพนเทนไม่ละลายในน้ำ แต่เอทอกซีอีเทนละลายในน้ำได้ เพนเทนเนี่ยมันคือแอลเคนที่เป็นคาร์บอนห้าตัว ซี ห้า เอช เพนเทน เอช สิบสอง ตัว ซี ห้า เอช สิบสอง เนี่ยไม่ละลายน้ำแน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะมันเป็นไฮโดรคาร์บอน มันไม่มีขั้วค่ะ มันเป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้ว แต่ว่าน้ำเนี่ยมันมีขั้ว ดังนั้นมันจึงไม่สามารถละลายกันได้ตามหลัก like dissolve like เนาะ ไม่มีขั้วต้องละลายได้ในตัวที่ไม่มีขั้วเหมือนกัน แต่น้ำเนี่ยเขามีขั้วนะคะ ส่วนเอทอกซีอีเทน เอทอกซีอีเทนตรงเนี้ยค่ะ เป็นโมเลกุลที่มีขั้ว แล้วมันก็สามารถเกิดพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้ มันก็เลยละลายน้ำได้ เอทอกซีอีเทนบางคนบอกหน้าตายังไง มันมีขั้วยังไงล่ะครู อ่ะ เอทอกซีอีเทนจะเป็นแบบนี้ค่ะ ซี เอช สาม ซี เอช สอง โอ ซี เอช สอง ซี เอช สาม เอทอกซีคือตรงนี้ เอทอกซีอีเทน นะคะ ใครจำการอ่านชื่อไม่ได้ย้อนนะ แล้วทีนี้พอเวลามันละลายน้ำเนาะ มันเอาไปทำ มันเอาไปละลายน้ำอะว่ามันละลายน้ำได้ไหม มันก็จะเกิดพันธะตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นไฮโดรเจนบอนด์นะเรียน บางคนอะงง เดี๋ยว เดี๋ยวขออธิบายก่อน คือถ้าในตัวเนี้ย เอทอกซีอีเทนอย่างเดียวอะกับ เอทอกซีอีเทนอย่างเดียวอะมันไม่เกิดไฮโดรเจนบอนด์นะ เพราะมันไม่มีตัวไหนที่จะในโมเลกุลของมันอะมันไม่มีไฮโดรเจนตัวไหนที่ที่เกาะกับตัวที่มี อี เอ็น สูงที่จะมาดึงกับตัวนี้ได้ แต่พอมันอยู่กับน้ำมันละลายในน้ำ ตรงนี้เป็นไฮโดรเจนที่เกาะอยู่กับตัวที่มีค่า อี เอ็น สูงนะคะ เกิดพันธะกับตัวที่มี อี เอ็น สูง จริงๆ ตรงนี้มันมี lone pair ด้วยนะคะ อ่า เกาะกับตัว lone pair ที่มี อี เอ็น สูงของอีกตัวหนึ่ง ตรงนี้มันก็ละลายกันได้ แต่ถ้านักเรียนไม่ได้เอารายละเอียดขนาดนั้นก็ให้แค่รู้ว่าไอตัวเอทอกซีอีเทนอะมีขั้ว น้ำก็มีขั้ว มันก็เลยละลายน้ำได้ ส่วนเพนเทนมันไม่มีขั้วแค่นั้นเองนะคะ อันนี้มีขั้ว ต่อไปข้อสี่ เรียงลำดับจุดเดือดของโพรพานาไมด์ เพนสองทีน แล้วก็เมทิลเอทานโอเอต จากสารที่มีจุดเดือดต่ำ เอ้ย จุดเดือดสูงไปต่ำ พร้อมอธิบายเหตุผลนะคะ ตัวไหนน่าจะมีจุดเดือดสูงสุด จุดเดือดสูงสุดน่าจะต้องมีไฮโดรเจนบอนด์ถูกปะ เขียนสูตรให้ดูก่อนละกันแต่ละตัว โพรพานาไมด์นะคะ คือ ซี เอช สาม ซี เอช สอง ซี โอ เอ็น เอช สอง นะคะ โพรพานาไมด์ก็คือนี่ไงคาร์บอนสามตัว แล้วก็เป็นเอไมด์เป็น ซี โอ เอ็น เอช สอง นะคะ เพนสองทีน เพนสองทีนก็คือ ซี เอช สาม ซี เอช มันมีพันธะคู่ตรงคาร์บอนตำแหน่งที่สอง ซี เอช ซี เอช สอง ซี เอช สาม แล้วก็เมทิลเอทานโอเอตนะคะ ก็จะเป็น ซี เอช สาม ซี โอ โอ ซี เอช สาม นะคะ อยู่ฝั่งนี้ เมทิล แล้วก็เอทานโอเอต ตัวนี้ ดังนั้นเวลาเราพิจารณาจุดเดือดนะ เรียงลำดับนะคะ ไอตัวที่มีจุดเดือดสูงสุดเนี่ย ก็คือต้องมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลสูงสุด ตัวนี้มันเป็นเอไมด์มันจะมีไฮโดรเจนบอนด์ด้วยนะคะ มันก็จะมีจุดเดือดสูงสุดเลย ส่วนรองลงมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นเอสเทอร์ เอสเทอร์นะคะ ก็จะเป็นมีแรง มีแรง มีแรงระหว่างขั้ว ส่วนตัวเนี้ยไม่มีอะไรเลย เป็นแค่ไฮโดรคาร์บอนธรรมดา ก็จะมีแค่แรงลอนดอนนะคะ แรงแผ่กระจายลอนดอนธรรมดา ดังนั้นเรียงลำดับจุดเดือดก็จะได้เป็น เอ่อโพรพานาไมด์นะคะ โพรพานาไมด์ มีจุดเดือดสูงกว่า เมทิล เอทานโอเอต และมีจุดเดือดสูงกว่า เพนสองทีน เหตุผลนะคะจุดเดือดแต่ละอันนะอันนี้มี H bond มีแรงระหว่างขั้ว แล้วก็มีแรงแผ่กระจายลอนดอน แรงแผ่กระจายลอนดอนเนี่ยมีในทุกตัว อยู่แล้วคือถ้าใครมีไฮโดรเจนบอนด์ด้วย ใครมีไฮโดรเจนบอนด์แสดงว่าตัวนั้นน่ะต้องมีขั้วก็จะมีแรงดึงดูดระหว่างขั้วด้วยและทุกตัวที่มีมวลน่ะก็จะมีแรงแผ่กระจายลอนดอนอยู่แล้วดังนั้นมีแรงที่มีค่ามากที่สุดก็จะมีไอ้สองแรงเนี้ยตามลงมา ส่วนตัวที่สองตัวนี้เป็นเอสเทอร์เนาะมีมีขั้วนะคะ ก็จะเป็นแรงระหว่างขั้ว เมื่อมันมีขั้วแสดงว่ามันมีมวลอยู่แล้วอ่ะมันก็จะมีแรงแผ่กระจายลอนดอนตามมา ส่วนตัวสุดท้ายนะคะเพนสองทีนเพนสองทีนตัวนี้ไม่มีขั้วไม่มีไฮโดรเจนบอนด์แต่ว่ามันเป็นมวลอ่ะมันเป็นสารที่มันมีมวลอ่ะมันก็จะมีแรงแรงน้อยสุดอย่างน้อยที่มันต้องมีก็คือแรงแผ่กระจายลอนดอนนะคะตามนี้ นะ ต่อไปข้อห้าข้อห้าตรงนี้มีคำนวณนิดหน่อยนะคะ ข้อห้าบอกว่าการเผาไหม้โทลูอีนมวลยี่สิบสามกรัมให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มาสามสิบสามกรัมให้ไอน้ำมาสิบแปดกรัมแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์สิบสี่กรัมแล้วก็มีเขม่าคาร์บอนเกิดขึ้นปริมาณหนึ่งตรงนี้ไม่รู้ตรงนี้เราต้องหา นะคะแล้วเขาก็ให้น้ำหนักมาให้มวลต่อโมลของไฮโดรเจนของคาร์บอนมาของออกซิเจนมาให้คำนวณมวลของเขม่าคาร์บอนที่เกิดขึ้นเราจะคำนวณมวลของเขม่าคาร์บอนได้แสดงว่าเราอ่ะจะต้องรู้ว่าคาร์บอนที่เกิดไปแล้วของแต่ละตัวมันมีน้ำหนักของคาร์บอนอยู่เท่าไหร่ตรงนี้มันให้มาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์สามสิบสามกรัมใช่ไหมเราต้องหาให้ได้ว่าไอในคาร์บอนไดสามสิบสามกรัมอ่ะมันมีคาร์บอนจริงๆอ่ะอยู่เท่าไหร่นะคะตรงนี้ใช้ปริมาณสัมพันธ์เข้ามาช่วยนะอ่ะเริ่มเลยปริมาณคาร์บอนในแต่ละสารนะคะ ปริมาณคาร์บอน เริ่มจากตัวแรกตัวแรกก็คือใน C อ่ะดูในสารตั้งต้นก่อนโทลูอีนนะ ซี เจ็ด เอช แปด นะคะว่ามันจะมีคาร์บอนอย่างเดียวเนี่ยเท่าไหร่ ใน ซี เจ็ด เอช แปด ยี่สิบสาม กรัม นะคะเราจะหาแค่มวลของคาร์บอนนะ ก็จะตั้งเลยว่ายี่สิบสามกรัมของ ซี เจ็ด เอช แปด เนี่ย ในมวลโมเลกุลของมันน่ะใน ซี เจ็ด เอช แปด ทั้งหมดอ่ะหนึ่งโมลอ่ะหนึ่งโมลมันหนักเก้าสิบสองกรัมของ ซี เจ็ด เอช แปด นะคะอันนี้คือหนึ่งโมล ของ ซี เจ็ด เอช แปด แล้วในหนึ่งโมลของ ซี เจ็ด เอช แปด อ่ะมันมีน้ำหนักของคาร์บอนอยู่เท่าไหร่มันมีน้ำหนักคาร์บอนอยู่เจ็ดตัว สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ ดังนั้นนะคะเราก็เอาไปคูณ แปดสิบสี่ กรัมของคาร์บอนเพราะเราอยากรู้กรัมของคาร์บอนถูกไหมอันนี้ก็คือหนึ่งโมลของ ซี เจ็ด เอช แปด ใครไม่ถนัดเรื่องนี้ต้องไปย้อนปริมาณสัมพันธ์นะ นี่ กรัม ซี เจ็ด เอช แปด ตัดตัด โมล ซี เจ็ด เอช แปด ตัดตัดเหลือได้มาเป็นกรัมของคาร์บอนตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็นเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด กรัมคาร์บอนแสดงว่าในโทลูอีนนะ ซี เจ็ด เอช แปด เนี่ยจะมีคาร์บอนทั้งหมดอยู่ ยี่สิบเอ็ด กรัม ต่อไปมันให้ผลิตภัณฑ์มาเป็นอะไรบ้างผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะคะก็จะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์ สามสิบสาม กรัม นะคะมวลคาร์บอนอ่ะอันไหนถ้าใครยังไม่คล่องลองลองตั้งเองก่อนก็ได้ตรงนี้ลองตั้งเองก่อนครูเฉลยนะคะสามสิบสาม กรัมของคาร์บอนไดออกไซด์ นะคาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งโมลมีคาร์บอนมีมีน้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนักของทั้งหมดอะน้ำหนักของทั้งหมดก็จะเป็น หนึ่งโมลของคาร์บอนไดออกไซด์ จะมีน้ำหนักของทั้งหมดอะคือสี่สิบสี่กรัม ของคาร์บอนไดออกไซด์แต่เราไม่ได้อยากได้น้ำหนักของคาร์บอนไดออกไซด์เราอยากได้แค่น้ำหนักของคาร์บอนถูกไหม ตัวไหนที่อยากให้ตัดกันให้มันอยู่คนละบรรทัดกันหนึ่งโมลคาร์บอนไดออกไซด์อยากรู้อะไรเอาไว้ข้างบนอยากรู้ กรัม ของคาร์บอนหนึ่งโมลของคาร์บอนไดออกไซด์มีคาร์บอนตัวเดียวดังนั้นหนึ่งโมลของคาร์บอนไดออกไซด์มีแค่สิบสองกรัมของคาร์บอน นะคะตัวนี้ตัดตัด ตัวนี้ตัดตัดนะคะเหลือเป็นกรัมของคาร์บอน ก็จะได้มาเท่ากับ เก้าค่ะเก้ากรัมคาร์บอน น้ำเราไม่คิดนะเพราะน้ำมันไม่ได้มีคาร์บอนเนาะตัวต่อไป ตัวต่อไปคือคาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยสิบสี่กรัม มวลของคาร์บอนเดี๋ยวขอเลื่อนอันนี้ก่อน อ่ะ มวลของคาร์บอน เท่ากับ สิบสี่กรัมคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ หนึ่งโมลของคาร์บอนมอนอกไซด์ หนักยี่สิบแปดกรัม เราอะอยากรู้แค่ ในหนึ่งโมลของคาร์บอนมอนอกไซด์อะจะมีน้ำหนักของคาร์บอนกี่กรัมซึ่งมันมีคาร์บอนตัวเดียวคือสิบสองกรัมนะคะอันนี้ตัดตัดค่ะอันนี้ตัดตัดเหลือเป็นเท่านี้ค่ะ ก็จะได้มาเท่ากับหก กรัมทีนี้จากกฎทรงมวลนักเรียนจากกฎทรงมวลสังเกตว่าคาร์บอนปริมาณคาร์บอนก่อนเผาสารตั้งต้นมันคือยี่สิบเอ็ดกรัมใช่ไหม อ่ะมันคือยี่สิบเอ็ดกรัม ส่วนหลังเผาอะมวลของคาร์บอนมีแค่อะไรบ้าง คาร์บอนในคาร์บอนไดออกไซด์เก้าคาร์บอนในอันนี้เป็นคาร์บอนมอนเนาะอันนี้ ซี โอ เฉยคาร์บอนในคาร์บอนมอนอกไซด์หก มันก็จะเป็นเก้าบวกหกที่เหลือเนี่ยคาร์บอนจะอยู่ในรูปเขม่า นะคะจากกฎทรงมวลเนี่ยปริมาณสารก่อนเกิดปฏิกิริยากับหลังเกิดปฏิกิริยาต้องเท่ากัน นะคะเราก็จะได้เขม่าทั้งหมด หกกรัม นะคะ แล้วเขาให้เขียนอะไรอีกเขียนสมการ เคมีของปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น สมการก็จะได้เป็น ซี เจ็ด เอช แปด บวกออกซิเจนทีนี้มันเป็นการเผาที่ไม่สมบูรณ์เนาะเกิดเขม่านะคะก็จะได้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ได้น้ำ ได้คาร์บอนมอนอกไซด์ตามสมการที่เขาให้มาเลยแล้วก็ได้เขม่า ตรงนี้ก็ต้องลองดุลดูนะคะตรงนี้ไม่ได้มีหลักการตายตัวนะนักเรียนค่อยๆดุลดู นะตรงเนี้ยเราเห็นแล้วว่าคาร์บอนอ่ะมันมีเจ็ดคาร์บอนตรงเนี้ยมันมีสองตำแหน่ง นะ แต่ว่าไฮโดรเจนตรงเนี้ยมีแปดน้ำตรงเนี้ยมีไฮโดรเจนแค่ตำแหน่งเดียวดังนั้นเลขที่ดุลได้แน่ๆตรงนี้คือสี่ ทีนี้นักเรียนก็ต้องลองสุ่มดูว่าคาร์บอนเจ็ดอ่ะจะให้ตรงไหนเป็นสี่ตรงไหนเป็นสามเพื่อที่ให้รวมออกซิเจนแล้วมาลงตัวกับตรงนี้พอดีแล้วก็คาร์บอนออคาร์บอนมีตรงนี้อีกนะคะก็ต้อง balance กันลองลองเดาเลขดูตรงนี้ครูก็ลองสุ่มๆดูนะคะก็จะได้เป็นสาม อันนี้เป็นสอง สอง แล้วออกซิเจนตรงนี้มันก็จะได้หกตรงนี้พอดีนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเจ็ดนะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด ออกซิเจนตรงนี้ก็จะสาม สอง หก หกบวกสี่เป็นสิบ สิบสองแล้วก็ สิบสองอย่างเดียวตรงนี้ไม่มี O นะคะตรงนี้ก็ จะเท่ากับสิบสองซึ่งเท่ากับที่เราดุลไปข้างหน้า นะคะ ข้อหก ข้อหกตรงนี้ นิดเดียวเอาเลยแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวข้อที่เหลือเดี๋ยวค่อยต่อกันในคลิปหน้านะคะสารประกอบไฮโดรคาร์บอนชนิดหนึ่งจำนวนหนึ่งโมลเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ให้ไอน้ำสามโมล ให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สามโมลเมื่อหยดไฮโดรคาร์บอนชนิดนี้ลงในสารละลายโบรมีนในที่มืดพบว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นักเรียนต้องแปลโจทย์ให้ได้แล้วนะ ถ้ามันหยดโบรมีนลงไปในที่มืดไม่มีการเปลี่ยนแปลงแปลว่าอะไร อ่าอันนี้ต้องแปลโจทย์ให้ได้ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแปลว่าอิ่มตัวถูกปะ หรือเป็นพันธะเดี่ยวอ่ะ แต่ถ้านำไปไว้ในที่สว่างห้านาทีสารจะเปลี่ยนจากสีน้ำตาลเป็นไม่มีสีแปลว่าเป็นสารละลายอิ่มตัวนั่นแหละนะคะดังนั้นไฮโดรคาร์บอนนี้มีสูตรยังไง เขาบอกว่าเผาปุ๊บอะ มันให้ไอน้ำอะสามโมล ให้ไอน้ำสามโมล แล้วก็ให้คาร์บอนไดออกไซด์สามโมลแสดงว่าคาร์บอนมันต้องมีแค่สามตัวเท่านั้น ไฮโดรคาร์บอนนี้จึงมีสูตรเป็น ซี สาม แล้วก็เป็น เป็นอะไรอ่ะเป็นสารที่อิ่มตัว พอมันเป็นสารอิ่มตัวใช่ไหมนักเรียนก็ต้องดูว่ามันจะเป็นโซ่เปิดหรือเป็นวงปิด ถามว่ารู้ได้ยังไง ก็ต้องลองดูจากการจากการดุลสมการแล้วให้ดุลแล้วมันได้ตรงเนี้ยนะคะ สมมุติสมมุตินะอ่ะคือสมมุติ สมมุติถ้ามันเป็นโซ่เปิดนะ มันก็จะเป็น ซี สาม เอช แปด เนาะ เพราะว่าเป็นพันธะเดี่ยวนะคะ บวกออกซิเจนได้คาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำ อีกตัวหนึ่ง ซี สาม เอช หก อันนี้คือกรณีวงปิดนะ ไม่ใช่พันธะคู่นะ แล้วเราก็ดูว่าถ้าสมมติว่ามันน้ำมันได้สามโมลอะคาร์บอนไดออกไซด์ได้สามโมลอะตัวไหนมันจะแบบ มันจะมันจะพอดีมากกว่ากันนะอ่ะตรงนี้ครูลองดู อันนี้สาม สาม ไฮโดรเจนตรงนี้แปด ไฮโดรเจนอันนี้สามสองหกเอง ไม่ได้แล้วตัวนี้ก็ไม่มีไฮโดรเจนแล้ว แสดงว่าไม่ใช่ ซี สาม เอช แปด อะนึกออกไหม แต่ตรงเนี้ยอะตรงเนี้ยสามสองหก สาม อ้าวพอดีนี่ ดังนั้นเราจึงใส่ตัวนี้ ซี สาม เอช หก นั่นหมายถึงว่าเขาจะเฉลยข้อสองไปให้เราทันทีว่าเขียนสูตรโครงสร้างของสารประกอบนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นวงปิดสามเหลี่ยมที่เป็นพันธะเดี่ยว ตัวนี้นะคะ ชื่อไซโคลโปรเพน หกจุดสาม เขียนสมการการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนี้ อ่ะ คุณเขียนให้ข้างบน แต่ว่ามันยังไม่ได้สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ดุลออกซิเจน ดุลออกซิเจนมันอาจจะ มันอาจจะไม่ มันอาจจะไม่ลงตัว แล้วเราต้องคูณสองเพิ่มก็ได้นะคะ ซี สาม เอช หก บวก ออกซิเจน ได้คาร์บอนไดออกไซด์ ได้น้ำ สาม ใช่ไหมมาจากนี่ไง คาร์บอนสามใส่สาม ไฮโดรเจนหก ตรงนี้มีอยู่สอง ใส่สามเข้าไปให้ได้หก เสร็จปุ๊บ ออกซิเจน สาม สอง หก หกบวกสามเป็นเก้า สองคูณอะไรได้เก้าไม่มี ได้เก้าส่วนสอง เราไม่ดูเลขเป็นเศษส่วนหรือทศนิยม ก็คูณสองทั้งหมด คูณสองทั้งหมดก็จะกลายเป็นสอง ซี สาม เอช หก บวกเก้าส่วนสองคูณสองเหลือเก้า ออกซิเจน สามคูณสองเป็นหก คาร์บอนไดออกไซด์ บวกหกน้ำ หกจุดสี่ ค่ะ ปฏิกิริยาระหว่างสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนี้กับโบรมีน คือปฏิกิริยาประเภทใดนะคะ แล้วก็เขียนสมการแสดงปฏิกิริยา เขาบอกว่าทำปฏิกิริยาในที่มืดไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง ทำปฏิกิริยาในที่สว่างถึงเกิดการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นมันจึงเป็นปฏิกิริยาการแทนที่ นะคะ สมการที่เกิดขึ้นก็อ่ะเป็นวงปิดนะ แล้วก็โบรมีน ใส่แสงเข้าไป ตรงเนี้ยมันมีไฮโดรเจนอยู่อย่างละสองตัวสองตัวสองตัว มันจะไปแทนตำแหน่งไหนก็ได้ สมมุติครูให้แทนตำแหน่งนี้ บี อาร์ เข้าไปตำแหน่งนี้ ไอ้ตรงเนี้ยที่มันเคยมีไฮโดรเจนอยู่ ไฮโดรเจนอยู่ ไฮโดรเจนมันก็จะหลุดออกมาตัวหนึ่ง เกาะกับโบรมีนที่เหลืออีกตัวหนึ่ง ก็จะกลายเป็น เอช บี อาร์ นะคะ โอเค ซึ่งมันจะแทนตำแหน่งไหนก็ได้เนาะ โครงสร้างหน้าตามันก็จะเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวมันยาวเกินไป นี่ก็ ยี่สิบห้า นาทีแล้ว เดี๋ยวข้อที่เหลือเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูด้วยนะนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ